ข้อที่ 8 นะคะ โจทย์สั้นๆ ง่ายๆ ถามว่าข้อใดมีค่ามากที่สุด แต่ตัวเลือกที่ให้มาไม่ง่ายนะจ๊ะ ใช่ไหม แต่ทีนี้เราสังเกตว่า อ้าว มันเป็น 2 ยกกำลัง 50 4 ยกกำลัง 40 8 ยกกำลัง 20 16 ยกกำลัง 10 พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องเอา 2 ไปคูณกันถึง 50 ตัว หรือเอา 4 ไปคูณกันถึง 40 ตัวไม่ต้องนะคะ แต่เราจะต้องมาพิจารณาเปรียบเทียบแค่ว่าฐานมันเท่ากันไหม ถ้าฐานเท่ากันเปรียบเทียบเลขชี้กำลัง แต่ถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันเราก็เปรียบเทียบที่ฐานแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตเนาะเลข 4 เลข 8 เลข 16 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ 2 ที่เป็นเลขยกกำลังที่เป็นฐาน 2 ได้ใช่ไหมฉะนั้นเราก็มาแปลงให้ฐานมันเท่ากันนะคะ เพื่อจะเปรียบเทียบเลขชี้กำลังเนาะ ตัวนี้ 2 ยกกำลัง 50 เราไม่ต้องทำอะไรอยู่เหมือนเดิม เพราะว่า 2 คือเป็นเลขจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ 4 4 ยกกำลัง 40 4 มันก็คือ 2 ยกกำลัง 2 แล้วก็ยกกำลัง 40 อีกทีหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังนะคะ ก็เอาเลขชี้กำลังคูณกันเข้าไป 2 คูณกับ 40 ก็เป็น 2 ยกกำลัง 80 ตัวที่2ตัวที่ 3 นะคะ คอควาย 8 8 เราก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือเป็น 2 ยกกำลัง 3 นะคะ แล้วก็ยกกำลัง 20 อีกทีหนึ่ง เอาเลขชี้กำลังคูณกัน 3 คูณ 2 เป็น 6 ฉะนั้น 3 ตัวนี้ก็ได้เป็น 2 ยกกำลัง 60 นะคะ และตัวสุดท้าย 16 ก็คือ 2 ยกกำลัง 4 แล้วก็ยกกำลัง 10 อีกทีใช่ไหมทีนี้เอาเลขชี้กำลังคูณกันก็เป็น 2 ยกกำลัง 40 นะคะ สังเกตว่าฐานเนี่ยมันเป็นเลข 2 เหมือนกันทั้งหมดแล้ว ฐานเป็นเลข 2 เหมือนกันทั้งหมด ทีนี้เราก็มาดูที่เลขชี้กำลัง โจทย์ถามหาค่าที่มากที่สุด เราก็ต้องหาเลขชี้กำลังที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งตัวนี้นะคะ ตัวที่มากที่สุดก็คือ 80 ใช่ไหม ยกกำลัง 80 คือตัวที่มากที่สุด นั่นแปลว่าข้อนี้นะคะคำตอบที่จะเป็นตัวมากที่สุดก็คือข้อขอไข่ค่ะ 4 ยกกำลัง 40 ใช้วิธีการพิจารณาแบบนี้ทำฐานให้เท่ากัน แล้วดูเลขชี้กำลังว่าตัวไหนมากสุดหรือน้อยที่สุดตามที่โจทย์ต้องการเนาะ ข้อที่ 9 นะคะ โจทย์ถามว่าจำนวนในข้อใดมีค่าน้อยที่สุดให้มาแบบนี้ทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้หลักการแบบข้อที่ 8 ได้ไหมนะ ให้เราพิจารณาที่ฐานมันก่อนนะคะ ถ้าเราสังเกตฐานเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 อ่ะสังเกตว่าข้อนี้ฐานไม่สามารถทำให้เท่ากันได้แล้วใช่ไหมแล้วดูเลขชี้กำลังสิคะหลักร้อยเราคงไม่มานั่งคูณตัวเลขจนถึงหลักร้อยขนาดนี้หรอกเนาะฉะนั้นนะคะวิธีการที่เราจะพิจารณาทำให้เลขชี้กำลังมันมีค่าน้อยลงทำยังไงเราก็หาตัวที่เราจะมาตัดเลขชี้กำลังพวกนี้ให้มันสามารถมีค่าน้อยลงได้สังเกตว่าเป็นหลักร้อยทั้งหมดเลยนะคะ500 400 300 200เป็นหลักร้อยทั้งหมดฉะนั้นตัวนี้เลขที่ควรจะเอามาตัดก็คือ100นั่นเองนะถ้าเราเอา100มาตัดใช่ไหมคะ เราตัดเพื่อให้มันน้อยลงเพื่อที่เราจะได้คำนวณง่ายขึ้นเนาะ เอา100มาตัด500ตัวนี้ก็จะเหลือ5เอามาตัด400ตัวนี้ก็จะเหลือ4เอามาตัด300ก็จะเหลือ3แล้วก็เอามาตัด200ก็จะเหลือ2นะคะ ฉะนั้นแปลว่าในกอไก่ในข้อกอไก่มันก็คือ2ยกกำลัง5ซึ่ง2ยกกำลัง5ก็คือ2คูณกัน5ตัวใช่ไหมคะ2คูณกัน5ตัว2คูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5ซึ่งก็จะได้ออกมาเท่ากับ32อ่ะฉะนั้น2ยกกำลัง5คือ32ใช่ไหมแล้วทีนี้ในข้อขอไข่ก็จะเหลือเป็น3ยกกำลัง4นะคะ3ยกกำลัง4 3คูณกัน4ตัวก็ได้เท่ากับ81เนาะ คอควายก็จะเหลือเป็น4ยกกำลัง3 4คูณกัน3ตัว4 4 16 10 6 4เป็น64นะคะแล้วก็ข้ององูเหลือเป็น5ยกกำลัง2 5 5เป็น25อ่ะทีนี้พอเราได้ออกมาแบบนี้แล้ว ย้อนกลับมาดูที่โจทย์สักนิดนึงให้หาค่าที่น้อยที่สุดเราก็พิจารณาจากตรงนี้เลยค่ะว่าตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุดซึ่งถ้าเราสังเกตตัวนี้ก็คือ5ยกกำลัง2ใช่ไหมคะซึ่งมีค่าเท่ากับ25เนี่ยแบบนี้เราก็ตอบได้เลยว่าตัวที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือข้ององูนะคะคือ5ยกกำลัง200นั่นเองใช้วิธีการเทียบจาก ตัดค่าให้มันน้อยลงนะคะเพื่อที่เราจะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ